วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้เรามาขึ้นเครื่องครับ เครื่องสี่คูณเก้า
กี่ตัวครับเนี่ย
เจ้าเดียวสั่งสองตัวครับ มั่นใจจัด
ไปที่ไหนครับเนี่ย
ไปที่อำนาจเจริญครับ
ไป
โอ้ยลูกค้าภาคอีสาน
ไป
ไปส่งเครื่องกัน
ไป
ไปสองเครื่องเลยครับ เจ้านี้
เอ้ย
เครื่องกดน้ำต้อง DTM เท่านั้น ไป ไป
ไปอีกเครื่องหนึ่งครับ
ครับผม เจ้าเดียวครับ สั่งสองตัวครับ ส่งเองกับมือ ไม่ใช่ขนส่งนะทำเองส่งเอง น้ำแถม
น้ำอะไรบ้างครับเนี่ย
นี่ของแถมครับ เลือกได้เลยนะครับสี่ลัง
อ๋อ น้ำส้ม น้ำผึ้งมะนาว
จะเอาอันไหนก็ได้สวยงามครับ ถึงมือลูกค้าแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวมิจฉาชีพ
ตัวนี้ลิ้นจี่กับสตรอเบอรี่นะครับ
ครับผมสวยงาม
นี่ครับทุกคนก็เราขึ้นเครื่องกับน้ำผลไม้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าร้านนี้รับโปรโมชั่นไปนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งเครื่องกันนะครับ เดินทางจากกรุงเทพไปอำนาจเจริญนะครับ ส่งจริงขายจริงนะครับ service จริงนะครับ อยู่ที่เราที่เดียวครับ DTM Machine นะฮะไปเดี๋ยวไปติดตามกันต่อนะครับผมไป